Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้นะครับ เรามีจี๊ปครับมานำเสนอกันครับคันนี้เป็น Jeep Ssang Yong ครับ MJ Korando ครับ 4x4 นะออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ คันนี้เป็นทะเบียนรถปลดนะครับบกสสครับรถขับได้ดีนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Mercedes นะครับอุปกรณ์ทางทหารเกือบครบครับ เป็นหลังคาอ่อนนะครับคันนี้ภาษีไม่ขาดครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ นี่ หน้าตาเอาเรื่องอยู่นะครับใครที่ชอบรถแนวสมบุกสมบันนะ แนวถึกทนก็ลองดูคันนี้ครับแล้วก็ คันนี้คงเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับใครที่ชอบรถแนวนี้นะ นี่เป็นรถแบบทรงออกแนวทหารหน่อยนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักไปได้นะผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 499,000 บาทครับ 499,000 บาทนะใครที่ชอบรถเก่าหลงใหลในรถเก่านะ ก็ลองติดต่อเข้าไปลองขับลองเทสดูก่อนนะครับเผื่อถูกใจยังไงก็ ค่อยลองต่อรองราคาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ นะ ผมก็เอามาชี้เป้ากันครับแล้วก็เห็นว่ามันแปลกหูแปลกตาดีครับไม่ค่อยได้ พบเห็นกันนะเผื่อใคร อยากชมอะว่าง่ายๆนะเพราะรถแบบนี้ มันก็หาดูได้ยากแล้วครับนะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับดูเอาความสวยงามครับนะ บางครั้งเรา นี่ไม่เคยเห็นไม่เคยพบก็ เอามาดูกันครับนะ หน้าตาแบบนี้เราก็ไม่ได้เห็นวิ่งตามท้องถนนกันบ่อยๆหรอกนะ ก็ ใครสนใจก็ลองทักไปแล้วกันครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถแปลกๆรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ